สวัสดีครับ วันนี้เข้ามาพบกับเพจ TuaYimlamai วันนี้เราจะพามาพบกับ episode หนึ่งที่จะคุยเกี่ยวข้องกับ AWS เป็น Cloud Platform ที่นิยมใช้ที่สุดในตอนนี้ ขอบอกตัวย่อของ AWS ก่อน AWS เนี่ยมีคำย่อมาจาก Amazon Web Service คำว่า Amazon อันนี้แหละครับที่เป็นธุรกิจดั้งเดิม คือเป็นเรื่องของการซื้อขายค้าขายออนไลน์ช้อปปิ้งตัว Amazon ที่เราใช้กันอยู่นี่แหละครับ แล้วคราวนี้ความนิยมที่เขาใช้เนี่ยเวลาที่เกิด Black Friday หรือลักษณะของการทำโปรโมชั่นแคมเปญช่วงคริสต์มาสเนี่ยรูปแบบของ Workload มีการขอหรือการใช้งานไอ้เจ้า Amazon เยอะมาก แต่พอช่วงนอกฤดูกาลนะครับไม่ใช่ฟุตบอลนะ พวกนี้ก็คือ Workload น้อย ทางฝั่งของผู้ที่เป็นเจ้าของ Amazon ที่เป็นลักษณะของการซื้อขายออนไลน์เนี่ยเขาก็เลยมองว่าresource ที่เตรียมไว้ไม่ว่าจะเป็นทั้งเซิร์ฟเวอร์ storage ที่มีเนี่ยปล่อยให้ประชากรในโลกนี้หรือสร้างธุรกิจใหม่กันไหม ก็เลยเป็นที่มาว่าเขาเลยตั้งเป็นชื่อ AWS ครับ Amazon Web Service ให้บริการเรื่องของการจัดการคล้ายๆ co-location ครับแต่เป็น co-location ที่อยู่ทั่วโลก ถ้าจะมองว่าทำไมถึงมาใช้เจ้า Cloud Platform หรือ AWS เนื่องจากว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราเป็น on premise มาตั้งเครื่องมีสักเครื่อง 2 เครื่อง แล้วก็เขียน web service เขียนแอปพลิเคชันขึ้นมา แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นเว็บที่รองรับคนได้ประมาณ100คนหมื่นคนเครื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็ต้องใหญ่เพียงพอ สมมุติว่า 1 คน 1 เครื่องแล้วกัน100คนก็100เครื่อง แต่ตอนถูกใช้งานจริงเนี่ยคนเข้ามาแค่ 1 คน 2 คน แต่เราต้องเปิด100เครื่องรอไว้ มันก็จะใช้ไม่คุ้มครับนั่นเลยเป็นที่บริหารจัดการยากของระบบที่เป็น Data Center แบบ on premise คราวนี้มาที่ตัวของ AWS AWS เนี่ยเป็น Cloud Platform ที่เรียกว่าเช่าใช้แบบ globalization มันสะดวกตรงที่ว่าเราอ่ะหนึ่งไม่จำเป็นจะต้องทั่วโลกก็ได้ อยากจะ provisioning ที่ประเทศไทย ตอนนี้มี AWS ที่เป็นของบางกอกแล้วนะครับ เราสามารถที่จะใช้เป็น local zone ได้นะครับ เวลาเป็น AWS การสร้างเครื่อง สมมุติเขามีตู้ rack เบ้อเร่อเท่อเลยนะฮะ เราต้องการขอ 1 เครื่องไม่ต้องไปจ่ายทั้งตู้ rack เราจ่ายแค่เครื่องเดียว สมมติเครื่องละบาทอ่ะก็จ่ายแค่เครื่องละบาทต่อชั่วโมงก็จ่ายไป อุ้ยไม่ใช้ละก็ปิด หรือมีคนใช้เยอะมากเลย 1 เครื่องไม่พอต้อง 10 เครื่อง เรียกว่าขยายหรือ scaling ก็คือขยายมันออกมา เพื่อให้มี 10 เครื่อง ยกตัวอย่างว่า 1 คน 1 เครื่องเนาะ มี 10 คนก็ 10 เครื่อง100คนก็100เครื่อง แล้วพอช่วงนอกฤดูกาลหรือช่วงไม่ได้ใช้แล้ว มันก็จะ scale down ย่อตัวลงมา ก็คือยุบตัวลงมาเหลือแค่เครื่อง 2 เครื่องเพื่อที่จะให้มีหน้าเว็บได้เห็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับ อ้าว TuaYimlamai นายกำลังจะพูดถึงข้อดี แล้วก็จะพาให้ทุกคนน่ะไปฟังข้อดีของไอ้เจ้า AWS Web Service นี้ใช่ไหม ใช่ ผมกำลังจะพาให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามาเห็นว่า AWS ที่เป็น Cloud Platform ที่นิยมกันทั่วโลก หรือแม้กระทั่งประเทศไทยเองก็ตามมีข้อดียังไง AWS ที่เป็นตัว Cloud Platform เนี้ย support ทั้งหมดเลยครับ สามารถที่จะเปิดน้อย เปิดมาก เปลี่ยน Type GPU เปลี่ยน Type CPU เวลาที่มี AWS reInvent เขาจะมีการ reInvent คือการปรับเปลี่ยนพัฒนาทุกๆ ช่วง November ถึง December ของทุกปี ไม่ว่าจะฮาร์ดแวร์ทันสมัย ซอฟต์แวร์ที่เขา reinvent คือเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตลอดเวลาเนี่ยเราก็ได้สิ่งเหล่านั้นมา ถัดมาในมุมของการทำ workload เราเขียนเว็บแอปพลิเคชันแล้วแบบโอ้โหเอิญเป็นที่นิยม มีการใช้งานพันคนแสนคนล้านคนแอดมินไม่ต้องตกใจฮะนอนหลับส สบายๆไป ระบบเนี่ยมันสเกลให้เลย ถ้าเราตั้งเงื่อนไขกำหนดค่าให้อย่างถูกต้องข้อดีถัดมา เมื่อครู่คือระบบเรานิยมมากเลย คราวนี้ผู้ไม่ประสงค์ดีมันก็จะแบบว่าอยากเข้ามาในระบบเพื่อละเมิดสิ่งที่ไม่ให้จังเลย มาเอาข้อมูลมาทำลายหรือมาทำให้ระบบสเกลเพื่อให้เปลืองเงิน AWS เองเขาก็มีดีไซน์ที่เป็นแบบมีแน่ๆ คือกำหนดให้แน่ๆ คล้ายๆ กับเราเป็นบ้านในหมู่บ้าน มีรปภให้ที่เป็น firewall รปภที่เป็นรูปแบบของการเช็คแอปพลิเคชัน การละเมิดทางแอปพลิเคชันเรียกว่า Web Application Firewall เนี่ยมีดูแลให้ทำให้เราอ่ะมี capability คือขีดความสามารถของระบบในการดูแลและป้องกันการโจมตีได้ทันทีไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มแค่กด provisioning config ให้วิ่งผ่านอุปกรณ์ตรวจสอบความปลอดภัยนี้ก่อน แล้วค่อยไปที่ระบบของเรา มันทำได้สะดวกแบบนี้เลย ในมุมของฟีเจอร์หรือนวัตกรรมต่างๆ ที่เมื่อครู่ผมได้กล่าวว่า reinvent นะครับ ก็จะมีเรื่องของตัวพร้อมใช้ที่เป็นแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์หรืออะไรก็ตามที่มีผู้คนหรือบริษัทที่ AWS เล็งเห็นแล้วว่าโหน่าสนใจมากเลย หรือเสนอ Product เราเข้าไปให้ AWS เนี่ยหยิบขึ้นมาแล้วเอาไปวางขายให้เรียกว่า AWS Marketplace เรียกว่า Product on Shelf ก็คือสามารถเดินไปช้อปปิ้งได้เลยว่าโอ้อยากใช้ Product Enterprise ตัวนี้จังเลย หรือแม้กระทั่งน้องๆที่ฟังอยู่ หรือเพื่อนๆที่ฟังอยู่เนี่ยสร้างของที่น่าสนใจแล้วลองนำเสนอไปให้ทาง AWS พิจารณาสามารถเอาขึ้น Marketplace ได้ถ้ามันเหมาะสมเล่าแบบนี้เลยนะครับ เปิดกว้างขนาดนี้ แปลว่าจะทำให้คนน่ะเข้าถึงซอฟต์แวร์ของเราได้จากที่ใดก็ได้ หรือแม้กระทั่งผู้ใช้งานเห็นว่าซอฟต์แวร์ตัวนี้ดีหยิบมาใช้ได้เลย ไม่จำเป็นต้องสร้างเองตั้งแต่เริ่ม ถัดมามาที่ Data Analytics เราอยากทำจังเลยเพราะมันเป็นเทรนด์เนาะและมันเป็นตลาดที่อยากทำแต่เพียงแค่ว่าเราไม่มีความรู้เรื่องของการสร้าง Cluster Model รูปแบบของการบริหารจัดการ Workload ในมุมของการ Training Data หรือ Workload เพื่อเอามาประมวลผลต่างๆ ใช้ AWS มันมี Platform Readiness ที่จะสามารถเสริมให้คุณเนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับ ยกตัวอย่างแล้วกัน เช่นตัว Amazon EMR มันก็จะทดแทนเหมือนกับ Spark Hadoop เป็นพวกที่เป็น Compute Cluster พูดง่ายๆคือมันจะอยู่ในหมวดที่คอยประมวลผลเรื่องของ Data Analytics โดยเฉพาะนะครับ ถัดมาเป็น AWS MSK พวกนี้ก็จะเป็นลักษณะของการรับ log ที่เป็น Streaming log แต่ส่วน Infrastructure ที่ Compute ฝากให้ AWS ดูแล เดี๋ยวเขาจะขยายย่อหุบเพื่อให้เหมาะสมกับ Workload ที่เข้ามา พอ Information Feed เข้ามาผ่านตัว MSK เมื่อครู่นะครับ มันก็จะมีตัว AWS Glue ทำหน้าที่เป็น ETL หรือ ELT ให้ง่ายแบบนี้ ข้อมูลที่เข้ามาจากฝั่งมือทางนี้ของผม เป็นข้อมูลที่จิปาถะพูดง่ายคือข้อมูลยังไม่ได้คัดเลือก แต่ต้องรับให้หมด เรียกว่าข้อมูลรับเละเป็น ingestion ขาเข้าใช่ไหมครับ ตัว Glue เองเนี่ยจะมาจัดการให้ Data เนี้ยสะอาดสะอ้าน พอข้อมูลที่ stream เข้ามาทำความสะอาดเรียบร้อยเนาะก็ต้องใส่เข้าไปในตัวถังข้อมูล ก็จะมีลักษณะของ AWS Lake AWS Lake Formation จะเป็นรูปแบบของการจัดการจัดเก็บ Data ซึ่งตรงนี้ถ้าสงสัยอะไรเพิ่มเติมหรือสอบถามมาได้ในTuaYimlamaiนะครับ ถัดมาที่นิยมเป็นเทรนด์อีกอันนึงก็คือเรื่องของ Internet of Things สมมติน้องๆ หรือเพื่อนๆ พี่ๆถนัดเรื่องของการสร้างอุปกรณ์ต้นทางเรียกว่า IoT แล้วกัน Thing เหล่านี้เพื่อเก็บข้อมูลนะครับ แต่พอเวลาที่จะรวม Thing เหล่านี้มันออกแบบไม่ถูกอะว่าจะขมวดรวมยังไง AWS เองก็มี AWS คล้ายๆกับ IoT Gateway นะครับเรียกว่า AWS Greengrass ซึ่งฉลาดกว่าแค่ IoT Gateway สามารถประมวลผลณตรงนั้นได้เลย เป็นอุปกรณ์ที่ เราจับต้องได้แปลว่าไม่ใช่เป็นแบบอยู่บนคลาวด์ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะรับ on prem ก่อน collect ที่นี่ถ้าประมวลผลที่นี่ได้ก็จบไม่ต้องส่งขึ้นไปบนคลาวด์เพื่อที่จะประหยัด latency หรือประหยัดการออกแบบ หรือทำให้การออกแบบเนี่ยกระชับมากขึ้น คราวนี้พอพูดถึงข้อดีแล้วความน่าสนใจแล้วเนี่ยจะเข้าไปเริ่มใช้ยังไงดีล่ะ TuaYimlamai การเข้าไปเริ่มใช้จริง ๆ มีหลากหลายวิธีนะครับ อันนี้ผมลองเล่าให้เห็นความสะดวกแล้วกันในการเข้าไปใช้ในเบื้องต้นมี 3 ช่องทางพื้นฐานแล้วกันช่องทางแรกเรียกว่า AWS Console เป็นเว็บ UI เดี๋ยวพวกเราจะใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะครับจะได้สะดวกในการจัดการเนาะแล้วก็ในภาพเนี่ยพอเข้าไปอะครับมันก็จะเป็น dashboard คอยเลือกว่าจะ provisioning compute หรือ provisioning ตัว data component เมื่อครู่ แล้วก็จะมีหน้าการดู billing ว่าใช้ไปเท่าไหร่เป็นที่ไหน สามารถที่จะเลือกที่จะ provisioning ได้ทุกพื้นที่ในโลกนี้ที่ data center ของ AWS รองรับ ช่องทางที่ 2 ที่เป็น AWS CLI เป็น command line นี่แหละ ถ้าในยุคหนึ่งก็อาจจะได้ยินเรื่องของ batch file พูดง่ายๆคือทำเป็น sequence step ก็คือทำคำสั่งที่ 1 เริ่มสร้างอันนี้ เริ่ม config อันนั้น provisioning อันนี้ต่อ connect อันนี้ มันสามารถทำเป็น sequence command ได้ ก็ทำให้เราอ่ะไม่ตกหล่นวิธีการนี้ครับ พวกเราก็เลยจะเอามานิยมใช้นะครับ คือใช้ AWS CLI เนี้ยมาวางไว้ใน step หรือ deployment document หรือกิจกรรมการสร้างนั่นเอง คือเป็น item อะว่าโอเค เราควรใช้ command ไหน 1 2 3 4 คราวนี้เราไม่ต้องลากคลิกแล้ว เราก็ใช้ command เนี้ย run เราก็ได้เครื่องได้ของเหมือนกันทำได้เทียบเคียงกัน อันที่ 3 AWS SDK มองง่ายๆเลยคือเกิดมาเพื่อทำ software integration โดยเฉพาะ หรือคำง่ายๆที่ทุกคนเคยได้ยินว่าเป็น API call เป็นการเรียกผ่าน API ไปที่ AWS Web Service ทั้งกระบี่เลย AWS SDK เนี่ยคือทำได้ 100%ของขีดความสามารถของ AWS แต่ด้วยความสะดวกนี้ถ้า credential นี้หลุดไป แล้วถูกแกล้งว่า provisioning เครื่องสักAWS region สัก region ละแสนเครื่องสมมติได้นะ เมื่อกี้บอกนาทีละบาทใช่ไหมฮะ ต่อเครื่องตื่นเช้ามาก็จะขอรับต่อดีกว่าเหมือนฝันร้าย แปลว่าเรื่องของ credential ก็ต้องระวังความสะดวกสบาย ก็จะต้องมาด้วยการรับผิดชอบ หรือการควบคุมที่มากขึ้น พวกนี้จะมีวิธีการถ้าสงสัยสามารถติดต่อ TuaYimlamai แชทลงมาข้างล่างเดี๋ยวพวกเราจะคอยเข้าไปตอบให้นะครับ ก็วันนี้ของ episode 1 AWS ก็ประมาณนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ TuaYimlamai ขอบพระคุณมากๆครับ